สวัสดีค่ะทุกคน เห็นแบบนี้คิดว่าหนูมาเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วหนูปิดเทอมแล้ว วันที่ 18 เมษายน วันนี้นะคะเป็นวันเกิดป๊าป๊าค่ะ หนูก็เตรียมของขวัญไว้แล้วนะคะ แล้วก็หนูจะเขียนอันนี้ เขียนกระดาษนะคะ หนูก็จะเขียนนะคะ เดี๋ยวจะลงกล่องแป๊บนึง พอได้แล้วนะ ก็เขียนว่า ยากนิดนึง จิ๊บจิ๊บ โอเคแบบนี้ค่ะ ก็เขียนว่า สุขสันต์ วัน เกิด ปป๊าแบงค์ นะคะ ขอ ให้ ป๊า มี ความ สุข สุขภาพ แข็งแรง แรง Gamyui และ ทุกคน รัก ปป๊าแบงค์ที่สุดเลยนะคะ คือป๊ากลับมาดึกอะ แล้วก็เชิญเปิดของขวัญ เขียนของขวัญผิด โอเคไม่เป็นไร <laughs> โอเค ขวัญ โอ้ยไม่เป็นไรช่างมันเถอะเลยจ้ะ จาก Gamyui โอเคเสร็จแล้ว เราก็จะพับแบบนี้นะคะพอพับเสร็จ <laughs> เวลาป๊าเปิดฟังนะคะป๊าก็จะเปิดตรงนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็เปิดมาอ่านแบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะของขวัญที่หนูเตรียมมาวันนี้อยากจะบอกว่าเป็นของขวัญที่อยู่ในบ้านแต่ว่ามันไม่ธรรมดานะคะของขวัญที่หนูเตรียมมาก็คือ แฉแด ห่อด้วยล็อกเกอร์ เป็นหนังสือดาบพิฆาตอสูรไม่ใช่แค่นี้นะคะนี่ ก็คือเป็นรูปแม่กับป๊าแล้วก็อีกหลายรูปเลยค่ะ แล้วก็แม่จะซื้อกระดาษห่อของขวัญให้นะคะหนูก็บอกว่าไม่ต้องซื้อก็ได้แค่ถามดูเฉยๆแต่แม่ก็บอกว่าถ้าเกิดเจออ่ะจะซื้อให้นะ แม่นี่น่ารักสุดๆเลย โอเคกระดาษนี้หนูจะไม่ใส่ข้างในนะคะ หนูจะใส่ข้างนอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยข้างบนมันร้อน ไปเลย โอเคค่ะตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะแม่ก็กลับมาแล้วส่วนป๊านะคะยังไม่ได้กลับเลยวันเกิดป๊าเป็นวันที่18เมษายนปีนี้เป็นปี2565ปี2022อยากจะบอกว่า ก็เป็นวันจันทร์ป๊าก็ต้องทำงานจริงๆอยากให้เป็นวันเสาร์ไม่ก็อาทิตย์ แต่ไม่เป็นไรหนูคิดว่าป๊าคงไม่กลับเกิน3 ทุ่มแหละโอเคเพลงที่หนูแต่งให้ป๊าก็เสร็จแล้วนะคะเพลงที่หนูแต่งให้ก็คือหมายถึงว่าใส่ในอัลบั้มเป็นของป๊าเลยค่ะก็คือวันเกิดฉันวันนี้กับ Good Morning Teacher จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็คือเป็นภาพตอนป๊าหนุ่มๆนะคะ แล้วก็จะมีภาพตอนที่หนูเกิดแล้วก็ไม่เกิดค่ะ ก็คือเป็นภาพของปาแบงค์นี่แหละค่ะ ก็หนูอยากจะบอกว่าหนูก็ทำตัดต่อหารูปภาพนะคะ นี่แล้วก็เจอรูปภาพที่แบบว่าสวยๆหล่อๆมีหนูแล้วก็ไม่มีหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าหนูประทับใจมากเลยค่ะ วันเกิดป๊าปีนี้นะคะ หนูก็อยากจะอวยพรให้ป๊ามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ตอนนี้เป็นตอนเวลาเกือบ5 โมงนะคะ ฟ้าก็ร้องแล้วช่วงนี้นะคะ อากาศน่าจะแบบเริ่มใกล้ฤดูร้อนแล้ว พายุฤดูร้อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นตอนหนูอนุบาล1นะคะ อันนี้ก็คือตอนไปโซฟิเทลเมื่อ4 ปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็หนูก็ได้ไปจริงๆ วันนั้นน่ะ อากาศแบบไม่ค่อยมีแดด แต่พอมาอีกทีนะ โอ้ แดดเปรี้ยงเลย <laughs> ภาพนี้อาจจะป๊าไม่ได้แบบว่าไปทำผมนะคะ ป๊าแค่ว่าจะให้เอาผมหนูอ่ะมานั้น ก็คือมาใส่ข้างหลังแล้วก็ไม่ให้เห็นตัวหนู อันนี้คือตอนที่อยู่บ้านคุณย่านะคะ ก็คือตอนนี้ป๊าไม่ได้อยู่กับคุณย่าคุณปู่ก็คือพ่อกับแม่ของป๊านั่นเองค่ะ แต่ว่าจะอยู่บ้านอีกหลังนึงนะคะ นี่เปลี่ยนจาก วันเกิดฉันปีนี้ของ Three Man Day เป็น Good Morning Teacher ของพี่อะตอมชนะกันแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะรอป๊ากลับมาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆเนาะโอเคเราไปรอกันเลยค่ะ แม่ก็ได้ดูที่หนูทำแล้วนะคะรู้สึกไงบ้างคะ
น่ารักมากเลยค่ะ ชอบมากเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอเคแค่นี้เราก็ต้องรอป๊ามาแล้วค่ะ
Gamyui ถ้าแม่ดูกล้องนี่ไม่ต้องดูตรงไหนอ่ะ
ก็ดู
กล้องอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะก็อาจจะต้องดูตรงนี้ โอเคค่ะทุกคนสรุปนะคะที่ห่อของขวัญไม่มี
ไม่เป็นไรค่ะ เอาแบบกล่องนั้นแหละค่ะ เพราะมันสวยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะงั้นเอาแบบกล่องเดี๋ยวรอป๊ามาดีกว่าป๊าลงมาแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวแม่ก็บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนชุดก็ชุดนอนนี่แหละน่ารักดี ป๊ามาแล้วนะ ค่ะป๊าเหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อยครับ
ไม่ลุงป๊าต้องเลย
จ้า
แต่บอกเลยค่ะว่าวันนี้เป็นวันเกิด
วันเกิดฉันปีนี้วันเกิดป๊าป๊านะวันนี้
อะไร ใช่ค่ะ กวาดหน่อย
อืม อืมขอบคุณค่ะ คิดถึงนะขอบคุณนะจะทำวิดีโอให้ป๊า อืมวันเกิดฉันปีนี้เพลงดังไม่ขอด้วย แล้วคุณ Morning Teacher ใช่ไหม
หนูรู้แล้วว่าฟังเพลงนี้หนู
เหรอจะแม่ก็ชอบเพลงนี้ วันเกิดฉันปีนี้
โอเคถึงเวลาที่เราจะเป่าเค้กแล้วเรามาร้องเพลงกัน1 2 3
Happy birthday to you Happy
ระวังเค้กตก
Happy birthday
birthday to you
โอ้ยเดี๋ยวเทียนลงมือพี่แบงค์
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ยายมือด้วยค่ะ Happy birthday
โอเค
เจ้าของวันเกิดเป่าเลยค่ะ
โอเคจุ๊บป้าหนูอืม
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำรวยร่ำร
อีกอันนึง
วย
อีกอันนึง
โอ้
เย้
เย
ย้
มีความสุขมากๆนะค
โอเค
หนูสัญญานะคะว่าหนูจะ
ะ
ครับค่ะ
เป็นเด็กดี
อ่
อ๋อขอบคุณ
ตั้งใจเรียนนะ
าค่ะค่ะค่ะบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโอเค
นี่อะไร
โอเค
มาขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแม่ตัดแล้ว
หนูรักป้านะคะ
ค่ะป้าก็รักหนูกับแม่ค่ะ
นะโอเคนะ
เดี๋ยวเราไปกินเค้กกันเลย
เย
โอเคบายไปกิน้ เลย
เมื่อกี้ก็ได้เป่าเค้กวันเกิดนะคะให้ยกให้ป๊าเป่าคนเดียวไปเลยค่ะเพราะปกติไม่ใช่วันเกิดหนูหนูก็จะเป่าด้วยแต่หนูยกให้ป๊าไปเลยค่ะ และถึงเวลาที่เรารอคอยนะคะจะให้ของขวัญป๊าค่ะของขวัญก็คือ ของขวัญจากในบ้านไม่ได้ลงทุนซื้อมานะคะไม่ได้ซื้อมาจากข้างนอกแต่ว่าให้ในบ้านก็คือเอาของมาจากบ้านที่ป๊าไม่ค่อยแบบว่าเอามาแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเรานะคะจะให้ของขวัญป๊าเลยค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะป๊าหลับตาก่อนค่ะห้ามกระพริบตานะคะ
Gamyui
ลืมตาเลยค่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือใบก่อนที่จะเปิดค่ะ
โอเคค่ะ นี่ใบอะไรคะโห โอ้โห แล้วทำไม
ไม่ใช่ค่ะ ก็อ่าน
เราต้องอ่านอย่างนี้นะโอ้
แบบนี
เค สุขสันต์วันเกิดปป๊าแบงค์นะคะขอให้ป้ามีความ สุขสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพ
Gamyui และทุกคนรักปป๊าแบงค์ที่สุดแล้วนะคะช่วยเปิดของขวัญเลยนะคะจาก Gamyui ค่ะขอบคุณนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ละค่ะ
อ้าวอะไรคะ
อันนี้
แม่ขารีบอาบน้ำหน่อยนะคะหนูเป็นห่วงถ้าแม่อาบน้ำเสร็จแม่มาไม่กับหนูนะคะหนูไม่
ไม่ใช่ ไม่อันนี้ของวันก่อนค่ะ
รียูส
ไม่อันนี้ของวันก่อนเปิดเลยค่ะ
ดัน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 โอ้
เอ
ก็เป็นอนิเมะที่ป้าอ่านอยู่
โอเค
อ
บ้าน
โอเคค่ะโอ้ย
เออ
รูปเต็มเลยขอบคุณนะคะ
มีแต่รูปป้าทั้งนั้นเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ทั้งที่เกิดแล้วก็ไม่เกิด
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อาจุ๊บค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชอบนะคะ
อ๋อมันมี ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากรู้ไหมว่าของขวัญที่หนูเอามาเซอร์ไพรส์อ่ะ เป็นรูปที่ติดบนเพดานบ้านแล้วก็หนังสือที่เอามาเรียงกัน
อ๋อ โอเคค่ะโอเคค่ะบาชอบเลยมากเลยค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ อืม อืมอ่ะ
และ
ไปกินเค้ก
โอเคนะ
แล้วเดี๋ยวเรามากินเค้กกัน
เร็วแม่รออยู่
ถึงเวลาที่เราจะกินเค้กแล้วนะคะป๊าบอกว่าใส่จานนี้ โอเค
นะ
ลองชิมกัน
อร่อยไหม
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
เค้กก้อนเล็กนี่มันอร่อยกว่าเค้กก้อนใหญ่เลย
มา
นั่นน่ะสิ
S&P หมดตังค์มาแล้ว
คราวหลังก็ซื้ออันนี้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว S&P
อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไม่เลี่ยนใช่ไหมลูก
ไม่เลี่ยนค่ะ
อื
อื
มโอเค
ม อืมกินอีกไหม
ไปนะคะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
เบื้องหลังนะคะ ก็คือว่าหนูเอารูปมาจากตรงนี้แหละ เอารูปมาจากตรงนี้ แล้วก็ต้องไปแปะข้างบนนะคะหนูเอารูปมาจากทางข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วยค่ะ